คอมิเกะ C104 นะ
เป็นอะไรที่ผมให้ความเห็นไม่ได้เลยเพราะผมไม่เห็น
<laughs>
แต่คนก็มาถามแล้วบอกว่าผมถามอ้วนแล้วจะได้ไงลองถามมาจริงจังดูดิเขาอยู่หน้างาน
เขาถามอะไรคุณบ้างครับเอางี้ก่อน
บอกว่าเขาถามว่าเอ้ยบัวเอาง่ายๆบัวขายไม่ออกจริงเหรอบอกไม่รู้
อ่ะ โอเคก่อนที่เราจะไปเรื่องบูอาไคนะครับขอพูดถึงสิ่งหนึ่งที่แบบว่า
เออ
รอบนี้ กูต้องพูดให้ได้ก่อนก็คือ
คืออะไรอ่ะ
ผมเคยเล่าไว้ว่า Comic Market ผมไป Comic Market ครั้งแรกคือไปในฐานะ คนออกบูธ
อ่ะ
ผมไม่เคยไปคอมิเกะในฐานะ ลูกค้าหรือนักท่องเที่ยว
คนเดินงาน เออ
มาก่อน ผมเปิดครั้งแรกเลยคือผมไปเป็นผู้ออกบูธเลยเว้ย
อืม ไปเป็น
ออกบูธขายโดจินเลยนะครับแล้วหลังจากนั้นตลอด7ปีครึ่งที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ทุกครั้งที่ไปคอมิเกะคือไปในฐานะออก circle หมดเลย แล้ว เฉพาะคอมิเกะฤดูหนาวปีที่แล้วปลายปีที่แล้วคือเป็นครั้งแรกที่ไปคอมิเกะแบบเต็มตัวในฐานะลูกค้าและไปในฤดูหนาว ผมเคยเล่าไปแล้วว่าผมไปยืนตากลมหนาวๆรอเข้างานชั่วโมงหนึ่งเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ แล้วครั้งนี้ นี่คือครั้งแรกของมาจินจังที่ไปคอมิเกะฤดูร้อนในฐานะลูกค้า และตัดสินใจได้ว่า
อืม
กูจะไม่ไปยืนตากแดดรออีกแล้วไอ้เหี้ย มัน
หมายว่าจะไม่ไปแบบลูกค้าอีกแล้วหรือว่าต้องไปหาบัตร circle เอาหรือว่ายังไง
ไม่ครับคืออ่ะผมอธิบายก่อนก็คือ คอมิเกะรอบนี้มันจัด2วันนะครับแล้วก็คือวันแรกเนี่ยผม มีตั๋วนะผมมีตั๋ว
อ่า
สำหรับเข้ารอบก่อนเที่ยง
อ่า
ตั๋วคอมิเกะเคยเล่าแล้วมันมี3ราคา3 ถึง 4 ราคาถูกไหมก็คือมีแบบตั๋ว
อืม
early ที่แบบว่าได้เข้าเร็วสุดเลยเข้าเวลางานเปิดเลย10โมงนะแต่ค่าตั๋วเนี่ยแพงมาก5,000 เยนมั้งถ้าจะไม่ผิดนะครับซึ่งราคาแบบโอ้โหมึง
อ่า อืม
เวอร์เกินไปแล้วไปคอมิเกะ 5,000 เยนแต่ว่าสำหรับคนที่ไปหิ้วไปอะไรเงี้ยก็คุ้มถูกไหม
อืม
แล้วก็มีตั๋วราคา 3,000 เยนสำหรับคอสเพลเยอร์ เป็นตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งแล้วว่าคอสเพลเยอร์งานนี้ก็เข้างานไม่ฟรีนะครับแล้วก็เข้าแพงกว่า
อ่ะ ก็ไม่ฟรีอยู่แล้ว
แล้วก็เข้าแพงกว่าตั๋วอีกหลายตัวอีกหลายๆราคาด้วยนะ
อืม
แล้วก็ราคารองลงมาก็คือตั๋วเข้าก่อนเที่ยงคือตั๋วราคา 1,000 เยนบวกภาษีก็คือ
อืม
1,000 กว่าๆนะ 1,100 1,200 ประมาณนี้นะครับ
อืม
ซึ่งเป็นตั๋วเข้างานก่อนเที่ยงแล้วหลังจากนั้นเนี่ยตั๋วหลังเที่ยงก็คือ500เยน
อืม
ซึ่งผมอ่ะซื้อตั๋วแบบเข้าก่อนเที่ยงไว้คือตั๋ว1,000 เยนนะครับ
อืม
ผมก็เลยแบบเอาแบบครั้งที่แล้วแหละก็คือเราก็ไปต่อคิวตั้งแต่ก่อนเที่ยงนะเราก็ไปตั้งแต่แบบ10 โมงกว่าๆอะไรเงี้ยแบบเอ้ยเรากะว่า10 โมงเนี่ยเวลางานมันเปิดแล้วแถวพวกเข้า early ก็น่าจะค่อยๆแถว flow ไปแล้วเราจะได้แบบว่าไปรอคิวไม่นานนักนะ ปรากฏว่าก็แบบตอนตั้งแต่ตอนรอบฤดูหนาวแล้วไปรอชั่วโมงนึงถึงจะได้เข้าเนี่ยก็คือได้เข้างานประมาณใกล้ๆเที่ยงเรียกว่าแบบนั้นละกันนะครับ
อ่ะ ก็พอไหวเคยมีประสบการณ์มาแล้วประมาณนี้โอเค
นะ อ่ะ รอบนี้ เราก็เลยไปต่อคิวประมาณ
อืม
10 โมงครึ่ง เออกะว่าแบบเอ้ยโอเคแถวมันคงเริ่มไหลๆแล้วแหละอะไรเงี้ย โอเคก็แบบ บอกก่อนว่าณวันนั้นคุณดูแดดคุณดูแสงแดด
อืม
และท้องฟ้าไอ้เหี้ย นี่คืออุณหภูมิ39องศาเว้ย
39หมายถึงว่าอุณหภูมิมัน39หรือ feel like 39
Feel like 39
เชี่ย และอากาศจริงๆมันเท่าไหร่ใน อุณห
ไม่แน่ใจว่ะจำไม่ได้แต่จำได้ว่า39มีเลข 39อยู่เอ้ยไม่
ในแอป feel like 39 เชี่ย
no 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 no
เออ
อุณหภูมิบนแอปเขียนว่า39 feel like เท่าไหร่จำไม่ได้
เออ
ซึ่งน่าจะเกินนั้น
40 กว่า
น่าจะเกินนั้นอ่ะนะครับ ก็คือไอ้เหี้ยหน้าไหม้เลยวันนั้นแบบ
อืม
วันนั้นผมอุตส่าห์เตรียมมานะผมมีเตรียมทั้งพัดลมห้อยคอเนาะซื้อมา 3,000 เยนเว้ยแล้วก็
อืม
เตรียมเครื่องดื่มน้ำดื่มแบบแช่เย็นมาแล้วอะไรเงี้ยนะ แล้วก็
อืม ก็กะมาไว้ชั่วโมงนึงกูต้องตากแดดอะไรประมาณนั้นนะ
อ่ะ แล้วก็สวมหมวกมาแล้วก็มีร่มมาด้วยนะ
อืม
ก็คือเอ้ยโอเคเราไป รอนะมันก็ให้ตั้งแถวรอที่ลานจอดรถเหมือนเดิมเลยกลางแจ้งอีกแล้วเหี้ยกลางแจ้ง39องศานะ อ่ะณตอนที่ยืนรออยู่เลย
มีคุไหมล่ะ
มีพี่คนมีพี่คนหนึ่งข้างหลังเป็นคนญี่ปุ่นนะ
39 เออ
อุณหภูมิมิคุเลย 39
เออมีคุไหมล่ะมึง
เออ มีผู้ชายคนหนึ่งยืนข้างหลังผมเว้ยแบบมีอายุนิดนึงน่าจะ40กว่า
เออ อืม
แล้วเขาบอกว่าเขารู้สึกแบบว่าโอ้แม่งตอนนั้นน่าจะยืนรออยู่ประมาณสัก15นาทีมั้ง แล้วก็
อืม
ยืนรอเฉยๆเลยเว้ยแถวมันยังไม่ปล่อยแถวเข้าไป
อืม
พี่ข้างหลังก็แบบเหมือนโทรคุยกับใครสักคนหนึ่งอยู่แล้วก็พูดช้าๆบอกว่า ข้างนอกร้อนมากเลยแถวไม่ขยับเลยแล้วตอนเนี้ยเริ่มรู้สึกแบบว่าเริ่มรู้สึกใจเต้นแล้วเหมือนแบบเหมือนแกน่าจะแบบรู้สึกไม่ค่อยดีแล้วอะไรสักอย่างก็บอกว่า
อืม เชี่ย
เออน่าจะไม่ไหวแล้วกูไปก่อนนะ พี่แกก็วางสายแล้วพี่แม่งเดินออกจากแถวเลยเว้ยแต่ว่าก็แบบกูก็ได้ยินก็แบบพี่เขาใจเต้นแล้วว่าดีดีแล้วรีบรีบเพ่นนะพี่ผมว่าน่าจะไม่ดีต่อสุขภาพพี่แล้วนะ
เดินออกจากแถวเลย อืม อืม
แล้วผ่านไปอีกหลังจากนั้นอีกครึ่งชั่วโมงแม่งก็มีแบบ
อ่ะ เดินออกเหรอเดินออกจากแถวแบบเห็นๆเลยเหรอหรือไง
มี ไม่ ผู้หญิงที่สวม prop มิกุแบบว่ามีกระเป๋าสีเขียวมิกุอะไรเงี้ย
อ่ามิคุเจอมิคุเออ
เจ้าหน้าที่พานั่งรถเข็นออกจากแถว
ลาก่อย
ลาก่อยนะสาวกมิกุก็ยังไม่ไหวก็คือ
เออ
เริ่มมีคนไม่ไหวเว้ยซึ่งแบบโอ้โหอะไรขนาดนี้เลยเหรอแล้วตอนนั้นก็คือ11 โมงกว่าแล้ว11 โมงจะครึ่งแล้วมั้งแล้วก็แบบว่าไอสัตว์ กูซื้อตั๋วก่อนเที่ยงมาแต่11 โมงครึ่ง11 โมงครึ่งเนี่ยกูยังไม่ได้เข้างานเลยเว้ย
ก่อนก่อนเที่ยงอาจจะไม่ก่อนเที่ยงก็ได้ซื้อตัวก่อนเที่ยงแต่เข้าหลังเที่ยง
ใช่ปรากฏว่ากว่าที่แม่งจะให้ผม ไม่ให้ละแวกผมเนี่ยเริ่มโฟลว์แถวเข้างานได้อะ เที่ยง20
<chuckles> ก่อนเที่ยงที่ไม่ใช่ก่อนเที่ยง
ได้เข้างานเที่ยง20เว้ย ซึ่งก็เลยแบบอ่ะโอเคเข้าเที่ยง20ก็ได้วะอะไรเงี้ยซึ่งก็แบบโอ้โหตอนนั้นคือน้ำที่เตรียมไว้คือเกือบหมดขวดเลยนะคือกลับคือเข้าในฮอลจัดงานได้ปุ๊บผมไปรีบไปตู้กดน้ำก่อนเลยซื้อน้ำขวดใหม่มาดื่มก่อนเลยอะไรเงี้ย
<chuckles> เออ อืม
ซึ่งก็โอเค นะแล้วเนี่ยดูบรรยากาศฝูงชนข้างในมันเป็นประมาณอย่างเงี้ย นี่ผมมีถ่ายรูปมานิดๆหน่อยๆนะในการเพราะว่าบูธไอ
อืม
circle ที่เป็นโดจินเนี่ยเขาห้ามถ่ายรูปนะ
อ่ะ
นอกจากว่าได้รับอนุญาตนะ
ก็ต้องมาถ่ายคลิกเกียวอย่างเดียว
ก็คือถ่ายกิ๊กเกียวอย่างเดียวแต่ว่าไอ้ภาพมุมกว้างๆผมก็ถ่ายมาภาพกว้างๆเนี่ยก็คือแบบว่า
โอ้ โห
คนก็เบียดเสียดแออัดยัดเยียดกัน
คลาสสิก
นะ
คลาสสิก Comic Party คลาสสิก Comiket
ใช่คือ comic นี่คือ Comiket แบบที่ทุกคนคุ้นเคยกันอย่างถูกต้องชัดเจนมากนะครับ เนี่ยคนแน่นๆอย่างเงี้ยใช่เลยนะนี่คือ Comiket ที่ กลับมาแล้วนะครับนี่คือบรรยากาศ
คนทำ กับเยส
นะคอมิเกะที่ทุกคนคุ้นเคยประมาณนี้นะ
อืม
อะไรแบบนี้ ทีนี้ ก่อนจะพูดถึง circle โดยรวมนะขอพูดถึงการเดินทางเข้างานออกงานก่อนนะครับ
มันก็ไม่เหมือนกับที่แล้วมาที่เข้าค่อนข้างเข้าออกสบายแล้ว
ใช่
เออ
วันที่2นะ
อ่ะ
อันนี้คือพูดถึงวันแรกแล้วแบบกูยืนเห็นไหมยืนตากแดดอยู่ข้างนอกชั่วโมงครึ่งนะกว่านะถ้า
อืม
10 โมงครึ่งได้เข้างานเที่ยง20ไอ้เหี้ยเกือบ2ชั่วโมง
อืม
ก็แบบ วันที่2ผมว่า โอ้ยวันนั้น
เข็ดไม่เอาแล้ว
เอ้า ผมมีเล่าแล้วเพราะวันที่ไปวันแรกเนี่ยคือวันอาทิตย์ถูกไหมแล้วเย็นนั้นก็คือกลับมาจัดไลฟ์สมาชิกแล้วโดนไล่
อ่า
จำได้ไหม
เออ
ผมมีตั้งหัวข้อว่าไอ้เหี้ยเหนื่อยมาก เป็น Comiket ที่แบบว่ามาเดินในฐานะลูกค้าคือแบบเหนื่อยแบบ หมดแรงมากปวดไปทั้งตัวเลยเว้ย ก็เลยตั้งใจว่า
อืม
วันที่2เนี่ยผมมีตั๋วแล้วไง แต่ทิ้งตั๋วแม่งไอ้เหี้ยเหมือนเอาเงิน1,000
อ่า
เยนทิ้งไปมันก็ใช่อยู่ถูกว่า เราก็เลยแบบว่างั้นเราจะทำไงดีนะกับ Comiket วันที่2ก็เลยแบบว่าโอเค
ปรากฏว่าไงมีผลโหวตว่าไง
ก็คือตัดสินใจว่า วันแรกเนี่ยเราได้เข้างานเที่ยง20ถูกไหม
อ่า
งั้นกูเอางี้เลย กูมาเที่ยงครึ่งเลยว่าเป็นไง
อืม
อ่ะ ปรากฏว่าเว้ย วันที่ 2ตอนมาเที่ยงครึ่งอ่ะ
อืม
ไม่ป้ายที่บอกว่าให้ไปตั้งแถวที่ลานจอดรถน่ะไม่มีป้ายเว้ย
อืม ก็แปลว่าโฟแล้วเหรอ
ปรากฏว่ามาถึงตรงเนี้ยเที่ยงครึ่งปุ๊บอะแม่งให้เดินเข้างานเลยเว้ย
เออ โอเคก็ยังชั่วหน่อย
ผมก็เลยกลับมานั่งนึกว่าแบบไอ้เหี้ยแล้ววันเมื่อวานกูไปยืนตากแดดอยู่เกือบ2 ชั่วโมงแล้วกูได้เข้างานเที่ยง20
อืม
แล้วมาวันที่2กูเดินกูมากูตื่นสายๆกูนั่งรถชิวๆมาถึงเที่ยงครึ่งกูเดินเข้างานเลย กูเข้างานสายกว่าเมื่อวาน10 นาที ไอ้เหี้ยแต่ไม่ต้องตากแดด
ตรงนั้นมั้ง แถวมันโฟกว่าป่ะอาจจะคนน้อยกว่าหรืออะไรป่ะหรือว่ามันรู้แล้วว่าจัดการยังไงหรืออะไรยังไง
ไม่แน่ใจแต่ว่าวันที่2 Comiket วันที่2คือวันขายโดจินโป
อืม อืม
คนมันควรจะเยอะกว่าวันแรกเปล่าวะไม่รู้เหมือนกันไง
เออ
อ่ะ
อืม
แต่ว่าเอาเป็นว่านะวันที่2คือ ผมเข้างานช้ากว่าเดิม10 นาทีแต่ผมไม่ต้องตากแดดเลยแม้แต่นาทีเดียว
โอเค อืม
อาจจะนับเดินเข้างานตรงนี้อาจจะตากแดดนิดนึงแต่ว่ากูไม่จำเป็นต้องไปตั้งแถวตากแดดที่ลานจอดรถหรือจุดตั้งแถวตากแดดเลยแม้แต่นาทีเดียว
แต่ก็ไม่รู้ว่าไงมาจริงจังก็ไปซื้อโดจินโปอยู่แล้ว
แล้วก็เรื่องของกู <laughs> จบแต่ว่าก็คือว่าง่ายๆคือวันที่2ไม่เหนื่อยเลย
เออก็ไม่ต้องต่อแถวไง2 ชั่วโมง
ใช่ไหมใช่ไหมก็คือไม่ต้องต่อแถวอะไรเลยนะก็เลยแบบโอเคนะครับทีนี้
อืม อืม
ผมมีถ่ายบรรยากาศอันนี้คลิปนี้ยังไม่ได้ลงในช่องเหมือนกันคือผมมีถ่ายบรรยากาศตอนที่เดินเข้าฮอลไปแล้วนิดหน่อยนึงนะครับขออนุญาตเบาเสียง
อืม
อ่ะเนี่ย อันนี้คือตอนที่เดินเข้า นี่เดินเข้าฮอลตอนออกเนี่ย
เออฮะเออจริงด้วยบรรยากาศไม่เหมือนในภาพตะกี้นี้จริงอันนี้
เนี่ยเที่ยง นี่เที่ยงครึ่ง เนี่ยตอนเที่ยงครึ่ง
โอเคเดินสบายกว่า
เนี่ย
ฟันแนลหายหมดแล้วมั้ง
คือแบบ
เหลือแต่คนเดินงานแล้ว
คือเดินแบบเดินเรื่อยๆเลยอ่ะก็แบบเอ้า ก็เลยแบบ ผมเดินไปเดินไปโดยที่คิดในใจแบบว่าเมื่อวานกูไปตากแดดทำไมวะทำไมกูต้องตากแดดกูทำไปเพื่ออะไรวะอะไรเงี้ย
อืม อืม
ในขณะที่แบบนี่กูเดินไหลๆๆๆๆเข้าไปเลยเว้ย
อืม
เนี่ยคือเที่ยงนี่คือตอนเที่ยงครึ่งของวันที่2ก็คือหมายถึงวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ เนี่ย สบายๆเลยเว้ยนะก็เลยแบบโอเคนี่หว่า
อืม
ดังนั้นนะกลับมาที่อีกทีนึงก็คือถ้าใครมา
อ่ะ อืม
Comiket ฤดูร้อนแล้วไม่อยากตากแดดนะครับ
อืม
แล้วคุณไม่ได้ซีเรียสกับการที่ว่าเฮ้ยเข้างานช้าหน่อยของบูธกำแพงจะหมดหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยหรือของ limited จะหมดหรือเปล่าคุณขอแบบว่าเฮ้ยขอเข้างานได้แบบไม่ใช่เข้าบ่ายแต่ว่า เข้าแบบเข้างานไปโดยที่แบบไม่ได้ช้ามากแล้วไม่ต้องตากแดดเนี่ยแนะนำ มาเที่ยงครึ่ง มีตั๋วเอางี้บอกก่อน ที่มันให้ flow ไหลเข้าไปเลยโดยที่ไม่ต้องไปต่อคิวที่ไหนเนี่ยเพราะผมมีตั๋วรอบเข้าก่อนเที่ยง
อืม
พอมาเที่ยงครึ่งปุ๊บมันบอกว่าใครมีรอบก่อนเที่ยงมึงเดินเข้าเลย แต่
แต่รอบบ่ายไม่เข้า
ถ้าใครมีตั๋วรอบบ่าย500 เยนมันจะไม่ให้จะให้เดินเลี้ยวไปข้างเลี้ยวไปคนละทางกับฮอลจัดงานซึ่งผมไม่รู้ว่ามันจะไปตั้งแถวที่ไหนแต่ป้ายชี้ไปคนละทางกับฮอลจัดงานเนี่ยผมว่าแม่งไกล
อืม อืม อืม
กว่าจะได้เข้างาน
ยังไล่อยู่ยังไม่ให้เข้าไปว่างั้นเถอะเออ
ใช่ใช่ตั๋ว500เยนนะตอนเที่ยงครึ่งเนี่ยยังไม่ได้เข้าไปแต่ตั๋วเข้าก่อนเที่ยงอ่ะตั๋ว1,000
อืม อืม
เยนเนี่ยได้เข้าแล้วนะครับตอนเที่ยงครึ่ง ดังนั้นก็คิดว่าใคร แนะนำไว้สำหรับใครที่จะไปรอบหน้าเนี่ย
ไม่ซีเรียส
ไม่อยากจะตากแดดอะไรเงี้ยลองมาหลังเที่ยงดูผมคิดว่าอาจจะได้เข้างานค่อนข้างเร็วแล้วไม่ต่างอะไรกับ
แล้วการมีตั๋วแล้วบ่ายแล้วไปบ่ายนะมันเป็นทางเลือกปะ
มีตั๋วรอบบ่ายแล้วไปบ่ายก็ได้แต่ว่านะคอมิเกะ ปิดงานตอน4 โมงเย็นนะ
อ่าอ่าอ่า
ถ้าคุณสมมติว่าคุณมาบ่ายแล้วคุณแบบมาบ่ายสองเงี้ย
ก็
เดิน
มี2 ชั่วโมง
มีเวลาเดิน2 ชั่วโมงนี่คือ
ไม่ได้เพราะมันกว้างมันใหญ่ไม่ทอ
มันกว้างมันกว้างมันจะแบบแป๊บเดียวหมดเวลาแล้วอะไรเงี้ยเออประมาณนั้น
เดินไม่สนุก ก็ควรจะไปเช้าเออไปเช้าสุดแล้วก็ถ้าทนไหวก็ต้องหรือไม่ก็อีกวิธีหนึ่งคือก็ไปตามเวลามันนั่นแหละไปเช้าที่สุดที่ไปได้แล้วไปซึมซับบรรยากาศคอมิเกะโหดๆจริงๆ
ก็คือแบบ อะไรแบบนั้นก็ได้
แต่ต้องเตรียมตัวหน่อยเพราะมันโคตรร้อนร้อนแบบมีคนโดนหามร้อนแบบแม่งมีคนมีอาการ
ใช่ เอออะไรแบบนั้นอ่ะซึ่งก็แบบ
เออก็ต้องเตรียมอะไรไปเยอะไปแยะหน่อยนึงอืม
ครับประมาณนี้ประมาณนี้นะฮะ
อืม